จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะวันนี้มากับเมนูบ้านๆ เมนูประจำร้านข้าวแกง เมนูประจำโรงเรียนนะคะ นี่เลยแกงส้มผักรวมใส่กุ้งตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้นะคะวัตถุดิบที่การใช้ค่ะ ผักนะผักรวมกันก็จะใช้เป็นหัวไชเท้านะคะ2หัวหั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยถั่วฝักยาวค่ะ1 กรัมนะคะ แล้วก็อีกผักหนึ่งกวางตุ้งค่ะ ถั่วฝักยาว10 บาท หัวไชเท้า10 บาท กวางตุ้ง10 บาท 30 บาทไปละ <laughs> กุ้งค่ะ กุ้งครึ่งกิโลกรัมนะคะ เป็นกุ้งเล็กกุ้งคลอง กุ้งน้ำกร่อยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตัดเอากระพงกระเพาะกุ้งออกนะคะ เนี่ยที่มันอยู่บนหัวกุ้งนะคะ แค่ออกให้หมดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ การจะแกงทั้งเปลือกนะ เปลือกมันนิ่ม เปลือกมันไม่แข็งค่ะพริกแกงส้มค่ะ ประมาณ 3-4 ช้อนนะคะกะปิจะใส่เยอะหน่อย 2-3 ช้อนนะคะ ใส่เข้าไปปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการปรุงวิธีการแกงกันแบบง่ายๆนะ บอกเลยค่ะ แกงแบบบ้านๆ อร่อยถูกใจแน่นอนจ้า ตั้งหม้อ น้ำเปล่านะคะเทใส่ลงไปเลย สักประมาณ1 ลิตรค่ะ เมื่อน้ำเริ่มร้อนพริกแกงส้มกับกะปิลงไปนะคะ นี่สีสวยงามมากเลยพริกแกงส้มกันเห็นไหม น้ำแกงเริ่มร้อนกลับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ การก็จะเอาผักที่แข็งใส่ลงไปก่อน หัวไชเท้ากับถั่วฝักยาวนี่ใส่ลงไป น้ำแกงนะคะ เริ่มเดือดค่ะ การก็จะมาปรุงรสชาติกันใส่น้ำมะขามเปียก1 ทัพพีเนี่ยก็ประมาณ5 ช้อน 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป จะแกงให้ออกมีความเปรี้ยวๆนี่ประมาณ7 ช้อนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นความเปรี้ยวของมะขามแต่ละบ้านด้วยนะคะ ชิมพริกแกงก่อนนะ น้ำแกงกันยังไม่เค็มค่ะ ใส่เกลือค่ะ แค่ประมาณ1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สักประมาณครึ่งช้อน ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบค่ะ ของการจะมีความเปรี้ยว แล้วก็มีความอมหวานอร่อยแล้วอะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเบื้องต้นค่ะ ปรุงแค่เบื้องต้น เพราะว่ายังไม่เสร็จสักทีเดียวนะคะ เปรี้ยวแล้วค่ะ เอาค่ะ การจะปล่อยเดือดค่ะ ให้ผักมีความนิ่มมีความนุ่มสักเล็กน้อยนะคะ กวางตุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลย เป็นผักรวมแล้วเห็นไหม ปล่อยจนผักเดือดมาประมาณนี้ค่ะ ผักมีความนุ่มแล้วนะ การบอกเลย แกงส้มให้อร่อยอ่ะ ต้องอุ่นข้ามคืน <laughs> มื้อเช้าของอีกวันหนึ่งอ่ะอร่อย หลังจากนั้นค่ะ พุ่งๆเดือดๆแบบนี้ค่ะ กุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลย จริงๆแล้วมากน้อยตามความชอบนะคะ แต่เนี้ยของการนะเหลืออีกหน่อยหนึ่งการก็ไม่รู้ทำอะไร การก็ใส่ไปเลยให้หมดไปเลย นี่หม้อเติบๆกันอีกแล้วจ้า หม้อโตๆกันไปเลยค่ะ กุ้งใส่ดับสุดท้ายเนาะ กุ้งตัวมันเล็กมันสุกง่าย ไม่งั้นอะถ้าเกิดเราใส่ไปตั้งแต่ทีแรกเริ่มเลยอะกว่าผักมันจะเปื่อยมันจะนุ่มอะโอ้ยกุ้งหดเหลือตัวนิดเดียวไม่ต้องกินอะไรมันละ รอให้กุ้งสุกระดับหนึ่งนะคะ เหมือนเลย เหมือนอยู่บ้านนะแกงกิน อุ้ยแต่ถ้าเกิดการอยู่บ้านกันก็ไม่ได้กินกุ้งเยอะขนาดนี้นะเพราะว่าที่บ้านอะค่อนข้างมีฐานะ แทบจะไม่ได้กินเลยมั้งนอกจากกุ้งฝอยอะที่ไปช้อนตามนาใครเคยเป็นมั่งนะนี่ช่วงถ้าเกิดปลายฝนต้นหนาวอะกุ้งจะเยอะแม่บอกจำแม่มา ค่ะ การก็จะไปเลยตามในนงในนาเงี้ยที่ว่านั่นอะสวิงอันหนึ่งการก็ไปช้อนช้อนช้อนเนี่ยได้กุ้งฝอยมาแล้วการก็มาให้แม่ แม่ก็บอกว่าอุ้ย ได้ไม่พอหม้อแกงจะโดนคำพูดนี้ตลอด <laughs> แต่เราคือด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเนาะเราก็รู้สึกภูมิใจไงเราหาของมาให้แม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> บางทีก็เฟลเหมือนกัน แม่การก็คนบ้านๆอะเนาะ <laughs> ได้ไม่พอหม้อแกง ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวไปใหม่ก็ไปใหม่กลับมา สนุกค่ะชีวิตวัยเด็ก นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ การก็จะปล่อยเดือดกลับขึ้นมาค่ะ กุ้งเปลี่ยนสีแล้วจ้า มีความสุขแล้วนะคะ นี่หอมมาก ตอนนี้หอมมากเลย นึกถึงอะไรนะ สมองคิดถึงข้าวสวยร้อนๆ ปลาเค็มนะ หมูทอดนะ ไข่เจียวใบกระเพราแบบที่การทำนั่นนะโอ้โห มากินคู่นะบอกเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ เท่านี้เองค่ะ รสชาติถูกใจแล้วค่ะ ของการมีเปรี้ยวนำนะคะ นี่ปิดแก๊สจ้า นี่เลย แกงส้มในตำนานในตำนานของการนะ นี่เลยค่ะ โอ้โห กุ้งจุกๆกันไปเลยจ้า แกงส้มผักรวมแบบบ้านๆใส่กุ้งนะคะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ